จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอดีต แบบใน Marvel Cinematic Universe คุณคิดว่าเราจะทำได้ไหม แล้วถ้าเราท่องไปในอนาคตหลายแสนปี คุณคิดว่ามนุษย์จะมีหน้าตาอย่างไร มาหาคำตอบได้ใน The Time Machine ในปี 2002 ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ในปี 1899 อเล็กซานเดอร์ นักวิศวกรรมและเครื่องยนต์ ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนิวยอร์กกำลังตั้งใจเขียนสูตรบนกระดานดำ จนเพื่อนของเขา ฟิลบี้ เข้ามาเตือนว่าเย็นนี้เขามีนัดกับเอมมาแฟนสาวของเขา อเล็กจึงรีบเก็บของกลับบ้าน และเมื่อมาถึงบ้าน แม่บ้านของเขาก็บอกให้เขาไปเปลี่ยนชุด แม่บ้านยังบอกอีกว่าไอน์สไตน์โทรมาหาเขาด้วย อเล็กคิดว่าไอน์สไตน์มีความคิดที่น่าสนใจดี และเขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือไอน์สไตน์ จากนั้นอเล็กก็เลือกนาฬิกาที่เขาสะสมไว้พกไว้กับตัวและออกจากบ้านไป ระหว่างทางไปหาเอมมาอเล็กก็ว่าจะแวะซื้อดอกไม้ แต่เขาไปเห็นรถคันนึงกำลังเสียอยู่ เขาเลยสนใจเรื่องรถจนลืมที่จะซื้อดอกไม้ให้เธอ เจ้าของรถชวนให้เขาขึ้นมาลองนั่งดู แต่อเล็กก็บอกว่ามีนัดแล้ว พวกเขาจึงได้นัดกันวันหลัง เมื่ออเล็กมาเจอเอมมาเธอก็ทวงเขาเรื่องดอกไม้ แต่เขาลืมจึงขอโทษเธอ แล้วเขาก็มีบางอย่างที่จะบอกเธอ จึงได้ชวนกันเดินลัดสวนไปยังที่ที่เงียบสงบ จากนั้นอเล็กก็ขอเอมมาแต่งงาน และมอบแหวนที่ทำจาก moonstone ซึ่งเป็นพลอยประจำวันเกิดของเอมมาให้เธอ เธอดีใจมาก แล้วเขาก็สวมแหวนให้เธอ ไม่นานนัก ก็มีโจรโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ชักปืนออกมาขู่พวกเขา ให้เอากระเป๋าตังค์ให้ อเล็กจึงได้หยิบกระเป๋าตังค์นาฬิกา และถุงมือให้กับโจร แต่โจรก็ยังอยากได้แหวนของเอมมาด้วย แต่เธอขัดขืน ปืนจึงได้ลั่นใส่เอมมาจนทำให้เธอเสียชีวิต 4 ปีต่อมา อเล็กเก็บตัวทำงานอยู่แต่ในบ้าน ฟิลบี้มาหาอเล็กที่บ้านตั้งแต่หลังงานศพของเอมมา แต่อเล็กก็ไม่ยอมให้เจอ จนกระทั่งครั้งนี้ ฟิลบี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอมมานั้นไม่ใช่ความผิดของอเล็ก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่อเล็กกลับแย้งว่าเขาสามารถเปลี่ยนมันได้ ฟิลบี้เห็นว่าในห้องนั้นมีม่านสีดำปิดบังบางอย่างอยู่ เขาจึงอยากรู้ว่าอเล็กทำอะไร อเล็กจึงบอกว่าสัปดาห์หน้าค่อยคุยเรื่องนี้กัน แล้วก็ให้ฟิลบี้กลับไปก่อน และแล้ววันหนึ่ง อเล็กก็แต่งตัวดีขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่เอมม่าตาย เขาเลือกนาฬิกา ปรับเวลาและพกเอาไว้กับตัว จากนั้นก็เดินเข้าไปหลังม่านสีดำ ซึ่งเผยให้เห็นว่าสิ่งที่เขาสร้างมาตลอด 4 ปีนั้นก็คือเครื่อง Time Machine เขาขึ้นไปนั่งบนเครื่องนั้น หยิบรูปของเอมม่าออกมาแขวนไว้กับเครื่อง จากนั้นก็ได้เปิดให้เครื่องทำงาน วงแหวนด้านหลังของเครื่องนั้นเริ่มหมุนวน แล้วเวลาก็เริ่มเดินถอยหลัง เวลาได้ย้อนกลับมาในวันที่เขาจะขอเธอแต่งงาน อเล็กได้มาพบเอมม่าอีกครั้ง เธอทวงเขาเรื่องดอกไม้ เขาจูบและกอดเธอ แต่ครั้งนี้เขาไม่พาเธอเดินลัดสวนอีกแล้ว เขาพาเธอขึ้นรถม้ากลับเข้ามาในเมือง และบอกให้เธอกลับไปที่บ้านก่อน เดี๋ยวเขาจะตามไปหาเธอที่บ้านคืนนี้ เธอตอบตกลง แล้วถามหาดอกไม้อีกครั้ง เขาจึงจะเดินไปซื้อดอกไม้ยังร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามให้กับเธอ และบอกให้เธอยืนรออยู่ที่ริมถนนก่อน ทว่าระหว่างที่อเล็กเข้าไปซื้อดอกไม้นั่นเอง เอมม่าก็โดนรถม้าชนจนเสียชีวิต ฟิลบี้มาหาอเล็กแสดงความเสียใจกับเขา แต่อเล็กกลับคร่ำครวญว่า เรื่องนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นทำไมเขาถึงเปลี่ยนอดีตไม่ได้ เขาย้อนกลับไปเป็นพันครั้ง เพื่อเห็นเธอตายเป็นพันครั้ง แต่ฟิลบี้กลับฟังแล้วไม่เข้าใจ อเล็กจึงคิดว่าถ้าคนในอดีตตอบไม่ได้ คนในอนาคตอาจจะมีคำตอบสำหรับปัญหาเรื่องนี้ให้กับเขา เขาจึงกลับไปนั่งเครื่อง time machine อีกครั้ง เดินเครื่องเพื่อไปยังอนาคต แต่เขาดันทำรูปของเอมม่าตกออกไปนอกเครื่อง รูปของเธอจึงสูญสลายไปตามกาลเวลา เขาเดินทางมายังอนาคตในปี 2030 ซึ่งขณะนั้นกำลังมีโฆษณาถึงการสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์ จากนั้นอเล็กจึงเข้าไปยังห้องสมุด เพื่อหาหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา แต่ที่นั่นเขากลับได้คุยกับฮอโลแกรม Vox 114 ที่เป็นระบบเก็บข้อมูลของห้องสมุด อเล็กได้ถาม AI ว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับกายภาพ วิศวะเครื่องกลไหม ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไร AI Vox 114 ก็ตอบได้ทั้งหมด จากนั้นก็ถามว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนอดีตไม่ได้ Vox จึงเฉลยว่าเพราะยังไม่มีเทคโนโลยีแบบนั้นถูกสร้างขึ้นมาเลย จากนั้น Vox ก็ไล่ประวัตินักวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็มีชื่อของอเล็กซานเดอร์อยู่ด้วย เขาจึงบอกให้ Vox เล่าประวัติของตนเองให้ดู Vox บอกว่าอเล็กซ์เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเจ้าของทฤษฎีประหลาดที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครื่อง time machine อเล็กซ์กลับมาที่เครื่อง time machine อีกครั้งและคิดว่าถ้าไปอนาคตข้างหน้าอีกสักหน่อย อาจจะพบคำตอบก็ได้ จึงได้มายังปี 2037 เมื่อออกจากเครื่องเขากลับพบว่าเมืองทั้งเมืองกำลังล่มสลาย มีไฟลุกท่วมเต็มไปหมด จากนั้นก็มีทหารเข้ามาควบคุมตัวเขา เพราะทหารเข้าใจว่าเขาหนีมาจากศูนย์อพยพ แต่อเล็กซ์ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ทหารจึงบอกว่าการระเบิดดวงจันทร์เพื่อสร้างที่อยู่ทำลายวงโคจรของมัน ดวงจันทร์กำลังจะแตก ไม่นานผืนดินก็ได้แยกออก มีลาวาปะทุขึ้นมา ทหารจึงได้ปล่อยตัวอเล็กซ์แล้วขึ้นรถหนีเอาตัวรอดไป อเล็กซ์รีบกลับมาเข้าเครื่อง time machine แต่แผ่นดินก็ไหวรุนแรงมาก หัวเขาเลยฟาดกับเครื่องแล้วสลบไป แต่เครื่องก็ยังทำงานเดินทางไปยังอนาคตเรื่อยๆ ในขณะที่เขากำลังสลบนั่นเอง เมื่ออเล็กซ์ได้สติก็หยุดการทำงานของเครื่องแล้วพบว่าเขาอยู่ในปี 802,701 จากนั้นเขาก็สลบไปอีกครั้ง เมื่อฟื้นขึ้นมาอเล็กซ์ก็พบว่าตนเองถูกนำตัวมารักษา โดยเหล่าคนพื้นเมืองจนหายเกือบเป็นปกติ เขาแต่งตัวและเดินออกมาจากที่พัก อเล็กซ์พบว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านริมหน้าผา เขาพยายามเดินตามเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อเคเลนออกมา เคเลนได้ตะโกนเรียกชาวบ้านมา ชาวบ้านพูดภาษาที่อเล็กไม่เข้าใจ แต่ก็มีหญิงคนหนึ่งที่ชื่อมาล่า ซึ่งเป็นพี่สาวของเคเลน เธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ และบอกเขาว่าภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาก้อนหิน พวกเธอได้เรียนรู้ตอนเด็กๆ แต่พวกชาวบ้านนั้นลืมไปหมดแล้ว พวกชาวบ้านได้ปรึกษากันว่าจะโยนอเล็กลงแม่น้ำดีไหม แต่มาล่าจึงได้ถามเขาว่าอเล็กซ์มาจากที่ไหน เขาจึงตอบว่าเขามาจากอดีต จากนั้นมาล่าก็ประกาศให้ชาวบ้านทราบว่าหัวของอเล็กนั้นโดนกระแทก เป็นคนบ้าเร่ร่อนเฉยๆ ชาวบ้านซึ่งเรียกตัวเองว่าพวกเอโลอิสจึงเลิกสนใจอเล็กซ์และแยกย้ายกันกลับที่พักไป อเล็กซ์อาศัยอยู่ในบ้านของมาล่า เขาได้มอบนาฬิกาให้กับเคเลน และเล่าเรื่องนิวยอร์กให้ฟัง จากนั้นเคเลนก็เข้านอน มาล่าเอานาฬิกาที่อเล็กให้เคเลนไปแขวนไว้ อเล็กซ์ได้มองไปยังท้องฟ้าแล้วก็เห็นว่าดวงจันทร์ได้แตกสลายไปแล้ว พวกเขานั่งคุยกัน แล้วมาล่าก็ชวนอเล็กไปหาดอกไม้ด้วยกันในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่หลับไปอเล็กซ์ก็เริ่มฝัน ในความฝันนั้น มีบางอย่างเรียกชื่อของอเล็กซ์ เขามองเห็นหน้ากากเหล็กยักษ์กำลังงับเขา จากนั้นอเล็กซ์ก็ตื่นขึ้น เคเลนก็ฝันร้ายเช่นเดียวกัน มาล่าจึงได้ปลอบเคเลน แล้วเธอก็สังเกตเห็นว่านาฬิกาของอเล็กซ์นั้นหายไป อเล็กซ์เล่าความฝันให้มาล่าฟัง แต่มาล่ากลับรู้เรื่องราวในความฝันนั้น เพราะว่าเอโลอิสทุกคนก็ฝันแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็บอกให้เขาไปนอนต่อ รุ่งเช้า มาล่าพาอเล็กซ์ไปดูห้องที่เก็บหินที่สลักอักษรไว้ เธอต้องเรียนภาษาอังกฤษ เพราะเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมา มาล่าถามว่าทำไมอเล็กซ์ต้องเดินทางผ่านกาลเวลามาอย่างที่นี่ เขาจึงตอบว่าเพื่อคำถามและหาคำตอบ ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนอดีตไม่ได้ เธอจึงถามว่าทำไมเขาถึงอยากเปลี่ยนล่ะ สูญเสียคนรักมาใช่ไหม แต่อเล็กก็ไม่ได้ตอบ จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปพายเรือกัน อเล็กซ์สงสัยจึงถามมาล่าว่าทำไมที่นี่ถึงไม่มีคนแก่เลย เธอจึงตอบว่าพวกเขาตายกันหมด อเล็กซ์จึงสงสัย เธอเลยพูดต่อว่ามีบางอย่างที่เราไม่ควรจะพูดถึงมัน ที่นี่เราไม่ยึดติดกับอดีต แต่เราจะจดจำพวกเขาด้วยสิ่งนี้ แล้วก็พาเขาไปดูกังหันลม เมื่อไปถึงฝั่ง เคเลนก็รีบวิ่งเข้ามาหาอเล็กซ์ แต่มาล่าบอกให้เคเลนรออยู่ที่นี่ก่อน เพราะเธอจะพาอเล็กซ์ไปดูเครื่องมือ มาล่าพาอเล็กซ์มายังจุดที่ Time Machine อยู่ เมื่อตรวจดูโดยรอบก็พบว่าสภาพยังดูดี น่าจะยังใช้งานได้ มาล่าจึงบอกให้อเล็กซ์กลับไปยังอดีต แล้วพาเคเลนกลับไปด้วย จากนั้นก็มีเสียงประหลาดดังขึ้น มาล่าจึงรีบวิ่งกลับไปหาเคเลน เธอบอกอเล็กซ์ว่าพวกมันมาแล้วต้องรีบไปช่วยเคเลน เมื่อมาถึงก็ได้เห็นว่าชาวบ้านกำลังวิ่งหนีบางอย่าง อเล็กซ์ได้หันหลังกลับไปดู ก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดที่รูปร่างคล้ายมนุษย์กำลังยิงลูกดอกใส่เหล่าชาวบ้าน พวกมันคือมอลล็อก มาล่าก็โดนยิงเช่นเดียวกัน อเล็กซ์ดึงลูกดอกให้มาล่า พวกมอลล็อกนั้นโผล่ออกมาจากใต้ดิน มาดักพวกชาวบ้านที่กำลังหนีเอาไว้ และจับชาวบ้านดำดินหายไป มอลล็อกตนหนึ่งได้เดินตรงเข้ามาหาเคเลน แต่อเล็กซ์ก็เข้ามาขวางเอาไว้ และบอกให้เคเลนหนีไป เขาล่อมอลล็อกออกไป และปีนหนีขึ้นไปบนกังหันลม แต่มอลล็อกก็ได้ปีนตามขึ้นมาและจับขาเขาเอาไว้ พวกเขาต่อสู้กันจนตกลงมาจากกังหันทั้งคู่ ในขณะที่อเล็กซ์กำลังจะเสียท่า เสียงประหลาดก็ดังขึ้นอีกครั้ง มอลล็อกจึงวิ่งหนีจากไป อเล็กซ์เห็นมาล่าโดนมอลล็อกจับตัวดำดินลงไป แต่เขาก็ไม่สามารถช่วยเธอได้ทัน เขาได้ถามหัวหน้าชาวบ้านว่ามันเอาตัวเธอไปไว้ที่ไหน แต่หัวหน้าก็บอกว่าเราจะไม่สู้ เพราะนี่เป็นการดำรงชีวิตของเราที่นี่ เพราะคนที่สู้ก็จะโดนจับไปก่อน อเล็กซ์จึงหันมาถามเคเลน แต่เคเลนก็กลัวเกินกว่าที่จะบอกความจริง อเล็กซ์จึงบอกว่ามีบางอย่างที่เราต้องยอมรับมัน แม้ว่าเราจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ตาม และมีบางทีที่เราต้องสู้กับมัน ถึงแม้ว่าเราจะกลัวมัน อเล็กซ์ได้ขอให้เคเลนอย่ากลัว และบอกในสิ่งที่ตนเองรู้มา จะได้ช่วยมาล่ากัน เคเลนจึงได้พาเขาไปยังปากทางเข้าของดินแดนแห่งมอลล็อก หลังจากที่พวกเขาได้ปีนลงมา อเล็กซ์ก็ได้รู้ว่า ที่นี่คือที่ที่เคยเป็นหอสมุดเก่านิวยอร์กนั่นเอง อเล็กซ์ได้เจอกับ Vox 114 อีกครั้ง เนื่องจากเทคโนโลยีของเขาอาศัยพลังงานโซลาร์เซลล์เขาจึงยังอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ อเล็กซ์จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น Vox จึงได้เล่าว่ามนุษย์ได้วิวัฒนาการแตกแยกออกเป็น2พวก พวกหนึ่งอยู่บนดิน ส่วนอีกพวกอยู่ใต้ดิน ซึ่งก็คือเอโลอิสกับโมล็อกนั่นเอง ซึ่งโมล็อกนั้นจะโผล่ขึ้นมาเพื่อล่าเอโลอิสเพื่อความอยู่รอด อเล็กซ์จึงสงสัยว่า Vox รู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ทั้งที่มันไม่น่าจะมีบันทึกไว้ในห้องสมุด Vox จึงบอกว่ามีคนหนีออกมาได้ และเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง Vox ยังเปิดเผยอีกว่า ถ้าอยากจะเข้าไปยังดินแดนของมอล็อกซ์ให้ไปทางตะวันออก แล้วตามเสียงลมหายใจไป อเล็กซ์และเคเลนเดินทางมาพบรังของโมล็อก ซึ่งเป็นหน้ากากปีศาจขนาดยักษ์เหมือนที่พวกเขาเคยเห็นในฝันเลย อเล็กซ์จะเข้าไปด้านในเพียงคนเดียว แล้วสั่งให้เคเลนกลับไปยังหมู่บ้าน แต่เคเลนก็เลยบอกว่าเขาทำนาฬิกาของเขาหาย และคิดว่าพวกโมล็อกน่าจะเป็นพวกที่เอานาฬิกาที่อเล็กซ์ให้เขาไว้ไป อเล็กซ์จึงสงสัยว่าพวกมันจะเอาไปทำไมนะ อเล็กซ์ลอบเข้ามาในรังของมอล็อก เขาค่อยปีนหน้าผาลงมา และเมื่อลงมาถึงพื้นดิน เขาก็เดินหลบพวกมอล็อกที่กำลังทำเหมืองอยู่ จนไปเจอเข้ากับสิ่งของที่เป็นเครื่องประดับของมาล่า ที่นั่นยังมีตะขอ มีด และเตียงที่อาบไปด้วยเลือดอยู่ เขาตกใจจึงเดินถอยหลังกลับไปชนคันโยกทำให้พื้นเปลี่ยนระดับ เขาจึงตกลงไปยังน้ำเบื้องล่าง ซึ่งเต็มไปด้วยโครงกระดูกของมนุษย์ จากนั้นเขาถูกมอล็อกตัวหนึ่งจับมา อเล็กซ์เดินตามบันไดลงมา และพบมาล่าโดนขังอยู่ในกรง สายตาของเธอนั้นเหม่อลอยไปด้านหน้า อเล็กซ์จึงมองตามไป และเห็นร่างร่างหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ ร่างร่างนั้นมีผิวขาวซีด และผมขาวราวหิมะ มันเล่าว่าหลังจากที่ดวงจันทร์ตกลงมา สิ่งมีชีวิตก็ต้องปรับตัว มีทั้งพวกที่ปรับตัวให้อยู่บนโลก และพวกที่อยู่ใต้ดิน ผ่านมาเป็นร้อยปี มอลล็อกพยายามที่จะขึ้นมาบนพื้นดินอีกครั้ง แต่ก็ทำไม่ได้ จึงจำเป็นต้องวิวัฒนาการต่อใต้พื้นดิน และแบ่งชนชั้นเป็นพวกนักล่า ซึ่งคอยจับพวกอีโลอิสมาเป็นอาหารและสืบพันธุ์ และยังมีชนชั้นควบคุม ซึ่งตอนนี้กำลังจะขยายสมองให้มีประสิทธิภาพ มันรู้ว่าอเล็กซ์เป็นใคร เพราะมันมองเห็นความทรงจำของเขา และมันควบคุมความคิดของทั้งพวกอีโลอิสและมอลล็อกได้ ซึ่งนั่นจะทำให้โลกเกิดความสมดุล เพราะถ้าควบคุมไม่ได้ จะมีผลต่อเสบียงอาหาร อเล็กซ์จึงเถียงว่านั่นมันผิดกฎธรรมชาตินะ มันจึงได้บีบคออเล็กซ์แล้วด่าว่า แล้วมาลึงเดินทางผ่านเวลามาเพื่อแก้อดีตที่ธรรมชาติมากเนาะ และเมื่อมันพูดจบ อเล็กซ์ก็ได้หันหลังกลับไปเห็นภาพหลอน เขาเห็นโต๊ะวางนาฬิกาของตนเอง และเมื่อเดินไปยังโต๊ะ เขาก็พบว่าตัวเองใส่ชุดสูทอยู่ ถือแบบแปลนของ Time Machine และเอมม่ากำลังเล่นอยู่กับลูกสองคน เขาจึงเก็บแบบแปลนเข้าลิ้นชัก และเดินตรงไปหาเอมม่า จากนั้นภาพความฝันอันสวยงามก็อันตรธานไป หัวหน้ายังเล่าต่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมในอดีตได้ เพราะคนเราทุกคนเป็นผลลัพธ์มาจากการกระทำของตนเอง จากนั้น Time Machine ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาจากพื้นต่างระดับ หัวหน้ามอลล็อกว่าอเล็กซ์ได้คำตอบที่เขาต้องการมาตลอดแล้ว ให้กลับไปยังช่วงเวลาของเขา จะได้ไม่ทำลายสมดุลของช่วงเวลาอนาคตนี้ อเล็กซ์จึงขึ้นไปนั่งบนเครื่องและขอนาฬิกาคืน มันจึงเอามายื่นให้กับเขา อเล็กซ์รับนาฬิกามา แล้วใช้สายโซ่นาฬิการัดมือหัวหน้าไว้แล้วรีบเปิดเครื่อง ทั้งสองเข้าต่อสู้กัน แต่อเล็กซ์ก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เขามองไปรอบๆ และต่อยมาดวัดทำให้ไอน้ำพ่นใส่หน้าหัวหน้า หัวหน้าจึงได้หล่นออกไปนอกตัวเครื่อง แต่ก็ยังจับคออเล็กซ์เอาไว้อยู่ อเล็กซ์จึงดันคันโยกเครื่องไปด้านหน้าทำให้ร่างหัวหน้านั้นค่อยๆแก่เฒ่าและสลายไป เขามาหยุดอยู่เวลาที่ปี 635,427,810 และเห็นถ้ำของมอลล็อกอยู่เต็มไปหมด จึงสันนิษฐานได้ว่ามอลล็อกนั้นยึดครองโลกบนดินได้สำเร็จ แล้วเขาก็ได้ถอยคันโยกกลับมาหามาล่า และช่วยเธอออกมาจากกรง พวกมอลล็อกนั้นโกรธมากและเข้าโจมตี อเล็กซ์จึงเปิดเครื่อง Time Machine และใช้นาฬิกาขัดกลไกเอาไว้ แล้วพามาล่าหนี พวกมอลล็อกก็ไล่ตามอเล็กซ์ไป พวกเขาปีนหนีกลับขึ้นไปตามหน้าผา และเมื่อถึงเวลาเครื่อง Time Machine ก็ระเบิดอย่างรุนแรงทำให้พวกมอลล็อกทั้งหมดสลายไป เมื่อไม่มีเครื่อง Time Machine แล้ว อเล็กซ์จึงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่กับมาล่า เขาได้พัฒนาที่นี่โดยให้วอกซ์มาสอนหนังสือให้กับเด็ก อเล็กซ์ได้พามาล่าและเคเลนมาอย่างจุดที่เคยเป็นบ้านของเขาในอดีต ซึ่งเวลาในอดีตนั้น ฟิลบี้ก็ได้มาที่บ้านของเขาเพื่อคุยกับแม่บ้านเรื่องการหายตัวไปของอเล็กซ์ ฟิลบี้บอกแม่บ้านว่าไม่ว่าอเล็กซ์จะไปที่ไหน ที่นั่นคงเป็นช่วงเวลาที่เขาจะมีความสุข แล้วก็ได้รับแม่บ้านไปอยู่กับเขาแทน แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ โดยหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6 คะแนน และรับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศเน่าจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ 28% ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ